สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้จะนำเสนอดอกอัญชัน แล้วก็สรรพคุณอัญชัน และเราก็จะทำน้ำอัญชันดื่มกันนะคะ วันนี้ว่างก็เลยมาที่สวนนะคะ ก็เก็บไปได้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเก็บต่อนะคะ ให้เยอะหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีพันธุ์ของดอกที่บ้านจะเป็นดอกซ้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นฝักดอกอัญชันนะคะ ก็จะบอกว่าฝักเป็นอย่างนี้นะคะ ฝักเขาจะอยู่ใต้ล่างนะ เนี่ย ก็คือ เนี่ย ฝักเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ฝักก็ ก็จะปลูกไว้กอใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยไปอย่างเงี้ย เป็นบริเวณกว้าง เพราะว่าพอดีที่บ้านทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแชมพูสระผม จะบอกว่าตัวเนี้ย อ่า เด็กๆเวลาแรกเกิดอะ เอ่อ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย ผู้ใหญ่คนโบราณอะ นี่นะคะ ฝักเยอะแยะ เขาจะเอามาทาคิ้วให้ ให้เด็กกันนะคะ ตัวนี้ถ้าเราดื่มเนี่ย ผมจะดกดำแล้วเงางาม นี่ฝักเขานะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเราดื่มเป็นน้ำอุ่นทุกวันอะนะคะ ก็ประโยชน์ก็จะเยอะเลย ก็ประโยชน์ของเขานะคะ นี่ค่ะ ดอกก็จะเยอะแยะไปหมดเลย ก็เขาช่วยบำรุงสายตานะ แล้วก็ป้องกันการตาฟางอ่ะ ถ้าเราดื่มทุกวันอ่ะ หยอดไปดอกเดียวก็ได้ ไม่ต้องดื่มเยอะหรอก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเยอะมากมันจะเป็นยังไง เราก็แค่วันละดอกก็ได้ ใส่น้ำอุ่นไปแล้วก็ดื่มไป แล้วก็ผสมกับกาแฟก็ได้ พอชงดื่มน้ำ พอชงกาแฟก็ใส่น้ำอัญชันไป เนี่ยค่ะ ฝักเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเยอะนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนี้จะทำน้ำอัญชัน ส่วนมากเอาไปทำยาสระผมผลิตภัณฑ์ยาสระผมคนที่ชอบผมร่วงผมล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็มีสามสีนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บละ เดี๋ยวเราไปชมกอดอกสีขาวนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูดอกสีขาวกันนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็ดอกสีขาวของเรานะคะ ดอกสีขาวจะเป็นชั้นเดียวรู้สึกว่าเขาจะมีสามสีนะ อัญชันมีฟ้าอ่อนเข้ม สีน้ำเงินเข้มก็จะเป็นสีเนี่ย สีเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บคนนี้จะไป เนี่ย ฝักเขาก็จะอยู่ใต้ล่างนะคะ เยอะแยะ นี่ นี่คือฝักของเขานะคะ เนี่ย ฝักของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมีดอกสีขาวด้วย ประมาณนี้ สีขาวก็สวยงาม เนี่ยค่ะ สีขาวนี่จะใส่เป็นอันไอเซรั่มผมนะคะ ก็กอจะเป็นประมาณเนี้ย เขาก็จะแตกไปเรื่อยๆ ตัวนี้ทนทั้งฝนทนทั้งแดดนะคะ ก็นี่นะคะ ก็สีน้ำเงินเนี่ยเราใช้เยอะมากเลย เพราะว่าช่วยปลูกผมด้วย ตัวพวกเนี้ยผมเงา เงางามนะคะ พวกตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็จะมีเยอะเยอะแยะเลย ทางเชียงใหม่อ่ะเขาเรียกว่าแดงชันนะ ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าเอื้อนชันนะคะ จะเป็นตัวพวกนี้ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ รากผมทำให้ผมดกดำเงางานอ่ะ แล้วก็เรื่องอาการเหน็บชา มีผลต่อดวงตาไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆดื่มไว้ ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะสวยงาม มีสามสีนะ เท่าที่รู้มาเนี่ยค่ะ กอก็จะใหญ่ก็จะปล่อยเขาเลื้อยไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูทำน้ำอัญชันกันนะคะ เนี่ยกอขาวก็จะไปทางนั้นเลยค่ะ สวนก็จะรกๆหน่อย ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เราได้ดอกอัญชันมาละ อันนี้น้ำแข็งเราจะดื่ม อ่า พอดีแดดร้อนพอดี ก็จะมีน้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มะนาว แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการชงดื่มตอนเช้าอ่ะ เราควรทำยังไงตอนเช้าอ่ะ ที่เราจะไปผสมกาแฟก็ได้ เนี่ย เราใส่น้ำร้อนไปนะคะ เนี่ย อันนี้คือน้ำร้อนเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้คือตอนเช้านะคะ ที่เราจะดื่ม ส่วนดอกอัญชันเนี่ย แนะนำให้เอาตรงขั้วออกนะคะ เนี่ย เพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าสมัยเรียนอะรู้สึกว่าสารตรงเนี้ยมันจะคนละตัวกันนะ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เอาแค่สองดอกก็พอค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยก่อนเราจะชงกาแฟเนี่ยใส่ไป เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนดูนะคะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวสักพักน้ำเขาจะละลายลงมาเป็นสีนะคะ เพราะนั้นเพื่อนๆน่ะไม่ต้องไปคนเขาเดี๋ยวเขาละลายเอามาเองนะคะ อันนี้ก็จะทำเยอะหน่อย จะทำน้ำดอกอัญชันหมายถึงตอนเช้าๆเวลาจะดื่มสักแก้วนึงเนี่ย เราก็จะใส่เยอะหน่อยทำน้ำวันนี้ทำน้ำดอกอัญชันดื่มนะคะ มะนาวน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ อ่า แล้วก็เนี่ยเราก็ตักไปเอาขั้วตรงนี้ออกก่อนนะคะ ขั้ว เขียวๆเนี่ย เนี่ยเอาเขาออกก่อน แล้วก็ล้างน้ำดีๆ นะคะทำน้ำดอกอัญชันดื่มกัน นะคะ เราก็จะตัด เห็นไหมคะ แล้วก็ ก็จะใส่ อันนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ภาชนะนี้ดีกว่า ก็เราจะทำเยอะหน่อย ตอนเช้าเราดื่มกาแฟเราก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ไปผสมกับกาแฟเอา อันเนี้ย วันนี้เราจะใส่ ใส่เยอะหน่อยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้สีเขาก็เริ่มแล้วนะคะ เนี่ย สีข้างล่างเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็น้ำแข็ง แล้วก็ นะคะ แล้วก็คนหน่อยนึงก็ได้ค่ะ เนี่ย นะคะ น้ำเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เพื่อนๆ อ่า เราก็เอาอันนี้ไปเททิ้งก่อน แล้วก็บีบมะนาวน้ำผึ้งชงดื่ม ค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้สีดอกน้ำอัญชันออกมาที่เข้มข้นมากนะคะ และทีนี้น้ำนี่เราบีบน้ำร้อนใส่นิดนึงนะก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ ใส่น้ำผึ้งลงไป นะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไปคนบางคนไม่มีก็ใส่น้ำตาลนะคะ นะคะ เราทำเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็ทีนี้เราจะมาดูสรรพคุณกันนะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ อ่า แล้วก็บีบมะนาวไปนะคะ อืม รากผมทำให้ผมดกดำนะคะ ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เนื่องจากอัญชันเขามีฤทธิ์ในการละลายริ่มเลือด ข้อห้ามผู้ที่เป็นเลือดเลือดจางอ่ะ ไปศึกษาดูนะคะ ไม่แนะนำให้ดื่มนะคะ คนที่เป็นเลือดจาง ไม่แนะนำเลยนะคะ อืม ไปดูด้วยว่าเลือดของตัวเองเป็นคนเลือดจางหรือเปล่า ถึงบอกไงไม่ว่า พืชผักสมุนไพรต่างๆอ่ะ มันก็มีข้อห้าม มีทั้งข้อดีและข้อเสียในบางประเภทนะคะ นี้วันนี้เราก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ ก็น้ำมะนาวหนึ่งลูกนะคะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันนะ ตัวเนี้ยละลายริ่มเลือดได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นส่วนผสมผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ ยาสระผมครีมนวด หรือหุงข้าว คุณจะใส่ไปสักดอกนึงก็ได้ อันนี้คือโบราณเลย เสร็จแล้วคุณเพื่อนๆก็คนแบบนี้นะ อ่ะ ใบไม้ตก คนแบบนี้นะคะ อ่ะ ส่วนอันนี้น้ำได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาดอกเขาออกมานะคะ นะคะ เอาดอกเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้สีเข้มของเขาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เราก็เตรียมแก้วเลยค่ะ เห็นไหมคะ แก้วนี่ อ่า แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักใส่เลย นี่ เดี๋ยวเอาแก้วมาตรงนี้นะคะ เทออกจากจาน อ้าว นี่นะคะ เราก็คนน้ำผึ้งมะนาวให้เข้ากันใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะ บางคนมีน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วเลยค่ะ นะคะ รสชาตินะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำอัญชันลงไป เอาละค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยงามเลยเพื่อนๆ นี่ แค่นี้เราก็ได้แล้ว นี่นะคะ น้ำผึ้งมะนาวดอกอัญชัน ก็เพื่อนๆหน้าร้อนก็ทำดื่มกันนะคะ เห็นไหมคะ น้ำสีสวยออกมาพอเขาโดน อ่า เขาจะเป็นสีม่วงนะ จากสีน้ำเงิน เพราะว่าเขา อืม เห็นไหมคะ ก็ทีนี้เราก็ใส่หลอด ก็เพื่อนๆก็หามาดื่มกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ฝักเมล็ดก็ไม่ห่วงนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เอาเปลือกลงไปได้เลยค่ะ ก็เนี่ย เห็นไหมคะ ก็อัญชันพอเขาละลายสีเขาก็จะจาง ความเข้มเขาก็อยู่ในนี้ ก็ดื่มเป็นชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่อนๆ ก็เนื่องจากอัญชันเขามีฤทธิ์ในการละลายเล่มเลือดนะ รับประกันได้เลยค่ะ เพราะศึกษามานาน ทาหัวได้ ถ้าใครตังน้อยอ่ะ หัวละล้านอ่ะ ไปจับต้นสดๆ ดอกสดๆอ่ะ บี้บี้บี้เอามาตำก็ได้ แล้วก็ทาหัวไปนะคะ บำรุงสายตานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เลือกตาฟางอ่ะ แต่เป็นแล้วต้องไปรักษากับคุณหมอนะ แต่เราดื่มไว้อ่ะ เขาช่วยในเรื่องนี้นะคะ เพื่อนๆ ปัจจุบันที่ร้านเอามาทำเป็นยาสระผม แล้วก็เรามีของเราเอง เพราะฉะนั้นยาสระผมของเราอ่ะจะเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำผสมอาหารต่างๆนะคะ ได้ตามสบายนะคะ ก็เนี่ย แล้วก็ดอกอัญชันสดๆเลย ไม่ฉีดยาเช้ามาหนึ่งดอกหยอดลงไปในน้ำอุ่นเลย แล้วก็ค่อยดื่มกาแฟ มันทำได้ง่าย อันนี้คือน้ำดอกอัญชันของเราก็เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวขอดื่มดูนิดนึงนะคะ อืม อืม แซ่บหลาย เห็นไหมคะ แล้วเราอยากจะเติมน้ำลงไปเราก็เติมได้อีกเนี่ย เนี่ย เราทำทานเองที่บ้าน เราใส่เยอะก็ได้ เนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ อืม ค่ะ ก็ ใครชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ เนี่ย เราก็จะมีอัน อัญชันขาวเราใช้เป็นเซรั่มผมนะ แก้ผมร่วง เพราะฉะนั้นลูกค้าจะชอบกันเยอะ เขาก็ไม่รู้เทคนิคกันนะ จริงๆแล้วเราใส่อัญชันขาวลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทำแชมพู อันนี้คือฝักแห้งของเขานะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็พวกเนี้ยเวลาแตกอ่ะ เขาจะปีแตกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกันนะคะ เนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นเมล็ดเขาจะเป็นสีดำ เมล็ดเหมือนถั่วเขียวเนาะ ถั่วเขียวเม็ดเล็กๆอ่ะ ใครอยากได้ก็บอกนะ จะส่งไปให้ อืม ค่ะ เท่าเท่าไม่ได้ขายค่าส่งก็สามสิบห้าบาทนะไม่ได้ขายนะอยากได้กี่ฝักก็บอกมาเพราะว่ามีสวนเองมีต้นเองไม่ได้ห่วงอะไรแต่ค่าส่งคุณลูกค้าก็ออกเองกล่องไม่ต้องเอากล่องเดี๋ยวกล่องที่บ้านมีเยอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาทนแดดทนฝนทนแล้งนะคะคุณจะเลี้ยงให้ใหญ่เป็นพุ่มใหญ่ก็ได้เป็นไม้เลื้อยนะคุณ แต่พอดีของที่บ้านนะไม่ได้จับให้เขาเลื้อยที่ไหนเนี่ยดอกเขาก็สวยงามที่บ้านดอกจะเป็นชั้นแบบเนี้ยส่วนมากที่เราเห็นตามทั่วไปดอกก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะเนี่ยดอกชั้นเดียวนะคะอืมเนี่ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยเลี้ยงไว้เนี่ยดอกเป็นชั้นๆพวงๆสมัยแรกๆดอกจะใหญ่กว่านี้นะพอเขาแก่แล้วเขาก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยค่ะค่ะก็ อืม เห็นไหมคะน้ำผึ้งมะนาวเห็นไหมคะสีสวยงามพอเขาโดนมันอะเนี่ยจริงๆน้ำเขาเป็นสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือมีประโยชน์เช้ามาแล้วดอกเดียวเองแต่คุณต้องเอาติ่งตรงเนี้ยตัดเขาออกก่อนแล้วคุณเอาแต่กลีบอะเขาแช่ลงไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องรู้ด้วยนะคะเพราะว่าสมัยที่พี่เรียนน่ะสารตัวเนี้ยกับ ที่กลีบเขาอะมันคนละตัวเราก็เด็ดแบบนี้ก็ได้เนี่ยค่ะเอาออกไปเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปล้างนะคะเพื่อนๆประโยชน์เยอะมหาศาลเลยอะผมพี่อะเป็นเป็นผู้หญิงที่ผมยาวแล้วก็ยังไม่งอกงอกช้ามากนะแล้วก็ปัจจุบันน่ะพี่อะทำเป็นแชมพูสระผมด้วยพี่สาวพี่เขาผลิตภัณฑ์เรื่องเนี้ยพี่สาวอะเขาเอาผสมเยอะมากเลย ค่ะก็ ก็เดี๋ยววันหลังก็จะมีคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะทาคิ้วได้เลยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันถ้าเราอายุมากแล้วอะมันจะเห็นผลช้าหน่อยแต่ว่า ถ้าเราอายุยังไม่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะอย่างเด็กๆเห็นไหมคะก็จะเห็นผลไวเพราะว่าเซลล์เขายังแข็งแรงอยู่ ก็ เนี่ยนะคะสวยงามนะคะแล้วก็ดูเครื่องดื่มน่าทานมากเลยค่ะก็เนี่ยมะนาวน้ำผึ้งนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ